สำหรับใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นชุดแต่ง Exclusive แบบนี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เมกาสาขาชัยพฤกษ์ส่วนใครที่สนใจตัวดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกรถด้วยเงินน้อยหรือชุดแต่งทักเข้ามาสอบถามได้เลยเรามีแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าทุกท่าน สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับผมนบ เอ็ม จี Mega สาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เรามีโปรพิเศษโปรชุดแต่งเต็มแบบ Exclusive ที่ Mega สาขาชัยพฤกษ์สาขาเดียวเท่านั้นนะครับกับเจ้า MG สี่ ตัวนี้แบบด้านข้างผมเลย ชุดกระจังหน้าตัวนี้เป็นของแวลิกตัวชุดแต่งสเกิร์ตตัดด้วยสีดำพร้อมกับลาย Kevlar ด้านข้างอันนี้ดูหล่อเลยเท่เลยนะครับเข้ากับตัวรถได้ดีเลยเพิ่มเติมมาในส่วนของพิเศษสำหรับ เอ็ม จี Mega สาขาชัยพฤกษ์เรานะครับเราทำตัวสีคิ้วกระจังหน้าให้ด้วยเป็นสีแดงสีตัวนี้นะครับ เรานำไปทำสีเลยทั้งชิ้นเลยทนทานแน่นอนแล้วก็สีสวยด้วยส่วนไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็น Daytime ไฟ Daytime Projector แบบ แอล อี ดี รุ่นนี้จะเป็นรุ่นดีนะครับจะอยู่ในโคมเดียวกันกับไฟเลี้ยวเพิ่มเติมมาอีกในเรื่องของตัว โลโก้จะเป็นของเดิมจะเป็นโครเมียมตัวนี้จะเป็นสีดำ ทำให้เข้ากับตัวรถและก็ตัวชุดแต่งได้ดีเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันว่าจะหล่อเท่ขนาดไหน ด้านข้างเราเริ่มจากล้อเลยครับจากของเดิมนะครับตัวนี้ล้อขนาดเท่าเดิมล้อจากโรงงานก็จะมีฝาครอบเนาะที่เราเห็นกันจะเป็นสีดำตัดสีเงินนะครับอันนี้เราถอดล้อออกมาเราจะเห็นเป็นล้อเดิมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นสีโครเมียมหรือว่าเป็นสีเงินอันนี้เรานำไปทำเป็นสีเทาเมทัลลิกตัวนี้จะมีประกายประกายให้เห็นมันจะมีความสปอร์ตอยู่เวลาขับมันก็จะดูสวยงามพิเศษไปกว่านั้นในเรื่องของตัวดุมล้อปกติแล้วถอดออกมามันจะไม่มีฝาครอบดุมล้อตัวนี้ตัว เอ็ม จี ที่เป็นสีเงินนะครับตัดด้วยสีดำตัวนี้เราก็แถมให้กับคุณลูกค้าชุดนี้ถือว่าแต่งเต็มมากเราทำที่เดียวเลยนะครับที่เมกาสาขาชัยพฤกษ์กระจกด้านข้างตัวนี้เราก็ทำสีใหม่อ่าสีเดียวกับตัวคิ้วด้านหน้าเลยนะครับก็จะเป็นสีแดงอันนี้เราทำสีนะเราไม่ได้แรปตัวนี้สวยงามตัดกับตัวรถให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ในส่วนต่อไปในเรื่องของตัวหลังคาหลังคาเราใช้เป็นแบบ wrap อันนี้จะใช้เป็น wrap คุณภาพดีนะครับเมื่อคุณลอกแล้วนะครับตัวกาวเนี่ยมันจะไม่ติดกับตัวหลังคาเพราะฉะนั้นคุณภาพดีแน่นอนต่อให้คุณใช้ไปสองปีสามปีแล้วคุณลอกมามันก็ไม่ติดสเกิร์ตด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำสีดำด้านนะครับข้างหลังจะมีคำว่าแวลิกให้รับกับด้านหน้าดูสปอร์ตและเท่ทั้งหน้าข้างและตัวล้อเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่ามีความหล่อความเท่มากขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับกับความหล่อของเจ้า MG สี่ ตัวนี้รุ่น D รุ่นนี้นะครับปกติจะไม่มีตัวสปอยเลอร์หลังด้านบนนะครับตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำ Piano Black พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีการปัดน้ำฝนนะครับแล้วแต่งเพิ่มเติมพิเศษเลยแบบ Exclusive ในเรื่องของตัวทำสีตัว ducktail ตัวนี้นะครับปกติเป็นสีดำเป็น Piano Black ตัวนี้เราเอาไปทำสีทั้งชิ้นเลยสวยมากนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวนี้จะมีกล้องมองหลังพร้อม MG โลโก้ MG สีเงินส่วนด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดของรุ่นนี้นะครับสเกิร์ตด้านล่างของ Varik ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านตัดสีเดียวกับตัวรถหรือสีขาวนั่นเองตัวนี้มี dispenser ให้ สี่ อันมีช่องด้านข้างตัวนี้เลือกได้นะครับว่าจะมีท่อหรือไม่มีท่อคุณลูกค้า create ได้เลยว่าจะเอาเป็นท่อคู่ใส่เพิ่มเติมมาก็ได้นะครับหรือว่าแบบไม่มีท่อแบบนี้ก็ได้พิเศษไปกว่านั้นนะครับตัวนี้มีการติดตั้งในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้อ่าใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ทุกอย่างนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราส่งคืนให้กับคุณลูกค้าด้วยที่เป็นอะไรตัวนี้จะมี home charge แล้วก็ Emergency Charge ให้ด้วยในส่วนห้องสัมภาระด้านหลังก็จะกว้างนะครับเบาะปรับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับอันนี้แบบง่ายๆเลยตัวนี้ผมบอกเลยนะครับประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยปิดด้วยกันได้สี่ สี่แบบเลยนะครับใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับ เรามาชมภายในกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นดีตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้าสลับด้วยตัวเบาะหนังตัวนี้เบาะจะเป็นสีดำนะครับส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังตัวแสดงจอสถานะของตัวรถนะครับจะเป็นสี เจ็ด นิ้วส่วน Entertainment นะครับตัวนี้จะขนาด สิบสอง นิ้วเปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะครับจาก สิบ นิ้วเป็น สิบสอง นิ้วตัวนี้เป็นรุ่นประกอบไทยก็จะเป็นขนาดนี้แล้วนะครับคอนโซลกลางนะครับเป็นเกียร์แบบกลมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับรุ่นประกอบไทยจะมีที่วางแก้วเพิ่มทั้งหมด สี่ จุดแล้วก็ที่มือจับอีก สาม จุดเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันครับด้านหน้าว่ามีโปรโมชั่นอะไรให้คุณลูกค้าแบบจุกๆเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นชุดแต่ง Exclusive แบบนี้ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เมกาสาขาชัยพฤกษ์ส่วนใครที่สนใจตัวดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้เลยหรือชุดแต่งออกอาออกรถโดยเงินน้อยทักเข้ามาสอบถามได้เลยเรามีแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าทุกท่านก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับ MG Mega สาขาชัยพฤกษ์เราพร้อมต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยหรือโทรสายตรงเข้ามาหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด วันนี้ผมนบนะครับขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ